สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่เนาะจ้าที่เขามารับชมแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะ เราก็มาเบิ่งผลของหุ้นสามรัฐเนาะจ้าก่อนที่จะไปรับชมแนวทางเนาะจ้า แนวทางก็มีเขามีหลุดเนาะจ้าเนาะก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะจ้าผลวันที่สิบเจ็ดนะจ้าวันที่สิบเจ็ดหุ้นสามรัฐก็จะมีอังกฤษนะจ๊ะอังกฤษหนึ่งสองศูนย์กับเจ็ดเจ็ดนะจ๊ะผลที่ออกเนาะหนึ่งสองศูนย์หลุดนะจ๊ะส่วนเจ็ดเจ็ด เข้าเด่นวิ่งรูดเนาะเด่นวิ่งรูดแต่ตัวจอเฮาบ่มีเจ็ดเจ็ดเนาะจ๊ะก็หลุดไปเนาะ หุ้นเยอรมันนะจ๊ะ หนึ่งหนึ่งสามกับสองเจ็ดเด่นวิ่งรูดเฮาบ่มาเนาะจ๊ะเนาะก็หลุดไปเนาะ ส่วนรัสเซียรัสเซียหกสองสามกับสี่เจ็ด หกสองสามเข้าเด่นสามวิ่งรูด ส่วนตัวเจาะเฮาบ่มีเนาะจ๊ะเนาะสามสองถ้ามีสามสองจะเป็นตัวกลับเนาะจ๊ะกะรูดไปเนาะสี่เจ็ด สี่เจ็ดกับบ่มีกะรูดนะจ๊ะสรุปหุ้นสามรัฐนะจ๊ะอังกฤษเข้า เด่นเจ็ดวิ่งรูดนะจ๊ะส่วนเยอรมันเยอรมันรูดเนาะรัสเซียรัสเซียเข้าเด่นสามวิ่งรูดนะจ๊ะ ก็มาแต่รูดวิ่งเนาะจ้ะรอบนี้เนาะก็ยินดีน้ำสายรูดสายวิ่งเนาะจ้ะแต่สายจอเฮาก็พลาดไปเนาะจ้ะ แนวทางมีเขามีรูดเนาะจ้าเฮาก็มาตามต่อวันที่สิบแปดเนาะ ก่อนที่จะรับชมแนวทางเนาะจ้ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดรับชมเพื่อความบันเทิงผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นแนวทางหุ้นสามรัฐคืนวันที่สิบแปดเนาะ ก็มาเบิ่งแนวทางที่แอดให้นะจ๊ะ แนวทางอังกฤษนะจ๊ะอังกฤษให้ เด่นสี่เจ็ดวิ่งรูด ส่วนตัวเจาะก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าเยอรมัน เยอรมันให้เด่นที่เก้าห้าวิ่งรูด ตัวเจาะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าสาม เก้าเจ็ด ห้าก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเก้า รัสเซีย รัสเซียให้เด่นที่หนึ่งเจ็ดวิ่งรูด ส่วนตัวเจาะก็จะมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันเนาะจ้ะเนาะตัวเน้นอังกฤษ อังกฤษแอดเน้นที่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่เก้าเก้าสี่เนาะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดส่วนเยอรมัน เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ห้าสามสามห้า ห้าเก้าเก้าห้า รัสเซีย หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะ ถ้ามักถ้าชอบจดไว้แคปไว้เนาะจ้าเพื่อนำไปเป็นแนวทางเนาะหุ้นสามรัฐเนาะจ้าของคืนวันที่สิบแปดเนาะ มักรอบใดชอบรอบใดก็นำไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้าอังกฤษเยอรมันรัสเซียเนาะจ้าส่วนตัวเน้นที่แอดให้ไปก็เป็นความชอบส่วนตัวเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบก็ตามเนาะถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะจ้า ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ถ้ามีตัวเลขอยู่ในใจอยู่แล้วเราก็เอาตัวเด่นที่แอดให้ไปไปจับใส่ได้เนาะนำไปรูดไปวิ่งเนาะจ้าส่วนสองตัวเนาะจ้าอย่าลืมไปกลับเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้าวิเคราะห์พิจารณาเอาจ้าจดไว้แคปไว้เนาะถ้ามักเนาะจ้า สำหรับ เอฟ ซี เนาะจ้าที่เขามารับชมแล้วแอดก็ขอขอบพระคุณเนาะขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์เนาะจ้าทุกการติดตามเนาะจ้าที่มาให้กำลังใจแอดมินเนาะสุดท้ายก่อนที่สิออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไป ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะมีโชคมีลาภลำลำรวยๆเนาะจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้า สวัสดีค่ะ